สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Jamiie แล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมของ Maison Francis Kurkdjian นะคะเพราะมีหลายคนแบบสนใจน้ำหอมนี้มากเลยนะคะ ก็คือตัว baccarat rouge 540 นะคะเริ่มกันเลยนะคะนี่คือกล่องของเขานะคะ จะเป็นลักษณะนี้คือมาในลักษณะแบบหรูหรามากนะคะ คือเอามาให้ดูเพราะว่าเผื่อหลายคนเนี่ยค่ะ ซื้อจะได้แบบ ไม่โดนแบบของปลอมอะไรเงี้ยนะคะ คือกล่องข้างในเขาก็จะแบบ มาในลักษณะแบบหรู หรูมากคือข้างในก็จะแบบเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะคะ คือราคาของตัว น้ำหอมตัวนี้ของเขานะคะ ราคาอยู่ที่ 8,990 บาทนะคะนี่คือซื้อที่เมืองไทยนะคะ ซื้อที่พารากอนนะคะ Jamiie ไม่แน่ใจนะคะว่าราคาหิ้วเท่าไหร่แต่ Jamiie ว่าคงไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าพวกพารากอนพวกเนี้ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นลด 10%ถ้าลด 10%นะคะ ก็คือสามารถใช้บัตร M Platinum ลดได้ 10%ถ้าใครไม่มีบัตร M Platinum แล้วอยากได้ลดราคาเนี่ย คือสามารถ DM มาหา Jamiie ได้ใน Instagram นะคะ Jamiie จะส่งบาร์โค้ดบัตร M Platinum ของ Jamiie ให้ก็คือสามารถเอาไปใช้ลดราคาได้นะคะ คือลดได้ 10%ลดได้ทุกแบรนด์นะคะ Chanel ก็ลด 10%เหมือนกัน เพราะว่าเผื่อใครที่แบบอยากซื้อแต่ว่ามันไม่ได้ลดราคาหรือมีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือสามารถเอาบัตร M Plat ของ Jamiie ไปใช้ได้นะคะ Jamiie ไม่ห่วงค่ะ ก็คือมาเริ่มกันที่ตัวขวดนะคะ คือขวดเขาก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือ70 ml น้ำหอมของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือจะเริ่มต้นที่ 70 นะคะ แล้วก็จะเป็นขวดใหญ่ที่ 200 นะคะ จะอยู่ที่200 ml นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยจะต่างกันนะคะ คือราคาของเขาเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ประมาณ 6,990 บาทนะคะ อย่าง Grand Soir ขวดเล็กเนี่ยมันจะ 6,000 ขวดใหญ่เนี่ยน่าจะประมาณหมื่น Jamiie จำไม่ได้แล้วหมื่นกว่าบาทค่ะประมาณ12,000 13,000อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นขวดใหญ่ ส่วนตัวนี้คือขวดใหญ่น่าจะประมาณ15,000หรือ18,000นี่แหละ Jamiie ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ขอไปอัปเดตราคาแต่ขวดเล็กนี่คือ 8,990 บาทนะคะลด 10%นะใช้ M Plat นะคะแล้วคือด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นตัว chandelier นะคะของตัว Baccarat Rouge นะคะ ตัวนี้เป็น Eau de Parfum นะคะ จะเป็น ตัวฝาก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ แล้วตัวสเปรย์ของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ คือมันไม่สามารถใช้แบบถ้าใครจะเอาไปแบ่งแบบที่มันจะเป็นตัวกดๆลงไปอย่างเงี้ย มันจะไม่พอดีกับตัวนี้นะคะ คือไม่สามารถแบ่งได้นะคะ ก็คือมาพูดถึงตัวโน้ตของตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีตัว Jasmine นะคะ Saffron Amber Wood Ambergris นะคะ แล้วก็ตัวมี Cedar นะคะ คือของเขาเนี่ยมันจะออกแนว woody นะคะ คือที่เขาแจ้งมาเนี่ยจะเป็นแนว woody sweet อะไรเงี้ยนะคะ คือตอนแรกเนี่ย Jamiie ไม่ได้ชอบตัวนี้ขนาดนั้น รู้สึกว่ามันแบบ เอ๊ะมันหวานแล้วมันก็แบบ เอ้ยมัน มันรู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้สนใจคือตัวแรกที่ Jamiie ซื้อคือ Grand Soir นะคะก็คือไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ ก็เลยเหมือนกับก็ไม่ได้สนใจคือแบบไปลองฉีดดูแล้วก็ฉีดบนเสื้ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบทิ้งไว้อะไรเงี้ยแล้วพอจะเอาเสื้อผ้าแบบไปซักเนี่ยคือได้กลิ่นแบบกลิ่นมันแบบ ตีขึ้นมาแล้วก็แบบเฮ้ยกลิ่นอะไรวะหอมจังอะไรเงี้ยก็เลยแบบจำได้ว่าเออฉีดไปลองฉีดตัว Baccarat Rouge นะคะไว้บนเสื้อแล้วก็ลืมไปเลยนะคะแล้วก็กลับมาอีกทีนึงก็รู้อีกทีนึงคือตอนที่จะซักเสื้อผ้าแล้วเราก็แบบเฮ้ยกลิ่นมันหอมหอมแบบหอมมากหอมจนเรารู้สึกว่าเออเราน่าจะไปลองอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือไปลองรู้สึกว่าแบบมันมีความแบบ หอมที่แบบบางทีเราฉีดกับตัวเราจะไม่ค่อยได้กลิ่นชัดขนาดนั้นแต่คนที่อยู่ใกล้ๆเราค่ะเขาจะได้กลิ่นแล้วก็มันจะเป็นกลิ่นที่แบบมีคนทักตลอดว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ กลิ่นเขาว่ามันจะเหมือนกับ พวกหลายๆคนจะบอกว่าเหมือนพวกน้ำตาลพวกสายไหมอะไรเงี้ยนะคะ คือ Jamiie อะรู้สึกว่าตอนแรกๆที่ Jamiie ใช้อะ Jamiie จะไม่ค่อยชอบตัว top note ของเขาเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมันรู้สึกเหมือน มันรู้สึกกลิ่นมันแปลกๆเหมือนกลิ่นแบบ chemical เหมือนกลิ่นมีเคมีอะไรเงี้ยนะคะ แต่พอฉีดไปแล้วเนี่ยคือ Jamiie มองรู้สึกว่ามันออกแบบแนวแบบ sweet salty คือมันมีความแบบเหมือนแบบ salty caramel อะ เวลาเราไปกินอะไรหวานๆแล้วมันจะมีความแบบบางทีมันหวานเลี่ยนเกินไปก็จะเขาก็จะ add ความเค็มเข้ามานิดนึงเนี่ยคือ อันนี้คือมันจะเป็นความหวานที่มันแล้วก็เขาก็ add ความแบบ woody ลงไปซึ่งไม่ให้มันหวานเกินไปมันก็จะมีความแบบออกแนว smooth กว่ากลมกล่อมกว่านะคะ ซึ่งแบบถามว่าทุกคนที่ฉีดเนี่ยจะชอบไหม Jamiie มองว่าไอตัวเนี้ยบางทีมันต้อง take time ใช้เวลากับมันมันอาจจะไม่ใช่ love at first sight เพราะว่า Jamiie มองว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมหวานหวานแบบน้ำหอมแนวหวานหวานอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันหวานเหมือน Jamiie ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันหวานแล้วมันก็แบบเอ้ยมันใช่หรออะไรเงี้ยคือ Jamiie ว่าตัวเนี้ยมันต้อง take time ต้องลองสัก2-3ครั้งแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออมันแบบมันเป็นกลิ่นที่มันเหมาะกับ everyday นะจริงๆเรา Jamiie มองว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับ everyday เราไปเดินเล่นเราไปทำงานหรือเราแบบต้องไปการเจอผู้คนที่แบบไม่ต้องการให้น้ำหอมมันแบบ มันรุนแรงเกินไปหรือมันไปตีกับน้ำหอมคนอื่นจะไม่ต้องการให้คนปวดหัวอะไรเงี้ยคือมันเหมาะมากอะค่ะคือมันเหมาะกับหลายๆหลายๆสถานการณ์เช่นแบบเราไปเที่ยวเราไปทำงานเราไปเดทอะไรเงี้ยซึ่งว่ามันเหมาะในลักษณะนั้นคือมันเป็นน้ำหอมที่แบบ เขาเรียกว่า versatile เนอะคือมันใช้ได้ทุกสถานการณ์แล้วมันก็สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะคือมันมีความเป็นยูนิเซ็กซ์นะคะหรือว่าความ unisense แหละคือ Jamiie เห็นคนเขาได้ยินมานะ Jamiie ก็เลยชอบก็เลยมาลองใช้บ้างเป็นคำว่าเป็น unisense คือผู้หญิงใช้ก็ได้ผู้ชายใช้ก็ได้ Jamiie เห็นผู้ชายใช้กลิ่นนี้ก็เยอะเยอะเหมือนกันแล้วก็คือมันจะมีความ unique มากคือเวลาเดินปุ๊บอะแล้วเวลาใครใช้ Baccarat Rouge อะเราจะรู้เลยว่าเขาใช้ Baccarat Rouge เพราะว่ากลิ่นมันมีความโดดเด่นและมีความ unique มากคือมันจะไม่ได้เหมือนกับน้ำหอมที่เป็นดีไซเนอร์ที่มันจะแบบพอมันอย่างเช่นพวก พวก Lancôme หรือพวก YSL เงี้ยบางทีน้ำหอมเขาจะเป็นแนวหวานๆ sweet sweet พอเวลาเราเดินเดินได้กลิ่นเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่ามันจะเป็นความเหมือนกันไปหมด แต่ว่าตัว Baccarat Rouge เนี่ยไม่ใช่นะคะ คือมันจะมีความ unique ของมันมาก แล้วก็มีความที่เจมี่รู้สึกว่ามันมีความที่น่าลงทุนมาก นี่คือใช้มาแบบ แต่ก่อนนะผลเนี่ยได้มาน่าจะประมาณปีครึ่งแล้วนะคะประมาณปีปีนิดๆแล้วค่ะ ใช้ไปนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยคือใช้ไปนิดเดียวเท่านั้น คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ แต่คือหนึ่งคือน้ำหอมเยอะ แล้วตัวเนี้ยคือไม่ต้องฉีดเยอะ คือจะไม่ฉีดประมาณ2ฟึดนะคะ2 ถึง 3ฟึดเท่านั้นอะไรเงี้ย ก็พอแล้ว จริงๆแล้วหนึ่งฟึดก็พออะไรเงี้ย คือมันมีความ เป็นน้ำหอมที่แบบอยู่ใกล้ๆ แล้วมันจะได้กลิ่นแล้วมันจะหอมแล้วมันก็มีความแบบอบอุ่นอะไรเงี้ยนะคะคืออยากให้ทุกคนไปลอง เพราะว่า จะเรียกว่าเป็นน้ำหอมที่น่าลงทุนนะคะ แต่มีลองไปดมกับตัว Extrait de Parfum ของเราแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยลองจริงจังก็เลยยังเอามาเปรียบเทียบให้ฟังไม่ได้ แต่ว่าถ้าใครสนใจตัว Baccarat Rouge นะคะ ก็อย่าลืมไปลองนะคะ แล้วยังไงก็ใครสนใจน้ำหอมตัวไหนก็อย่าลืมบอกเจมี่นะคะ แล้วงั้นก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย